เดี๋ยวเราปรับความถี่ภายในก่อนหลังจากนั้นเราจะทำการคลีนล้างเพราะว่าวันนี้เราจะใช้ร่างกายนี้เป็นท่อพลังงาน นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการคลีนล้างระบบจักระในร่างกายเพื่อให้ท่อพลังงานเราสะอาดก่อนนะคะจะมี2 step เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้จะขออนุญาตใช้พลังงานจากธรรมชาติต้นไม้ผืนดินในการชำระล้างซึ่งไลแลนเป็น กลุ่มเผ่าพันธุ์ที่มีความผูกพันกับธรรมชาติเวลาที่มีปัญหาใดๆเนี่ยและสามารถไปหาที่ grounding กับธรรมชาติได้เขาจะสามารถปรับสมดุลความถี่ได้เร็วให้กลับคืนความสมดุลได้เร็วนะคะอันนี้เป็นธรรมชาติจากไลแลนแต่ว่าเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ดาวดวงอื่นหรือยังไม่รู้ดาวเนี่ยสามารถทำได้ลองดูเชื่อได้เลยว่าทุกคนจะรู้สึกผ่อนคลาย ใช้เท้าเปล่าสัมผัสที่พื้นดินนะคะใช้พลังงานจากธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าผืนดินในการชำระล้างตรงนี้ทำได้ทุกคนนะคะเราจะเริ่มจากการหายใจปราณ848แบบละเอียดนะคะก็คือหายใจเข้านับ1ถึง8กลั้นไว้4นะคะแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกทางปากนับ1ถึง8นะคะทำแบบนี้วนไป5รอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะทุกท่าน เริ่มหายใจปราณ848ค่ะเริ่มเลยค่ะ เมื่อหายใจปราณนะคะครบ5รอบแล้วนะคะดึงความรู้สึกดึงสติกลับมาที่ลมหายใจไว้นะคะ เราจะน้อมมือคาบ้าค่ะคุมกายไว้ หลังจากนั้น แผ่ความรู้สึกออกจากจักระที่4จักระหัวใจนะคะแผ่ออกไปเหมือนพระอาทิตย์ทรงกรด และล้อมเป็นเกราะสนามพลังคุมมือคาบ้าไว้ทุกท่านค่ะ สำรวจนะคะในเกราะสนามพลังด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาแน่นหนานะคะ ตอนนี้เราจะทำการปรับความถี่ภายในก่อนนะคะใครที่เจอเรื่องระหว่างวันมานะคะแล้วความถี่ตกอารมณ์เสียเราจะปรับความถี่ขอให้ทุกท่านนะคะย้อนกลับไปนึกถึงสถานที่ที่มีต้นไม้ มีใบหญ้ามีผืนดิน อาจจะเป็นรูปที่ท่านเคยเห็น นะคะ หรือเป็นสถานที่ที่ท่านจำได้เมื่อครั้งยังเด็ก หรือจะเป็นสวนสาธารณะที่ขับรถผ่านหรือว่าเพิ่งเดินผ่านไปนะคะ นำความรู้สึกท่านไปอยู่ตรงนั้นก่อนค่ะ ในสถานที่แห่งนั้น ตรงที่มีลมพัดมาเบาๆ มีความเงียบสงบ สัมผัสถึงลมหายใจของป่า ลมหายใจของแม่ไกอาไหลผ่านตัวท่านนะคะ นำความรู้สึกของเราไปอยู่ในสถานที่นั้นเพื่อปรับความถี่ภายในก่อน ขอให้ทุกท่านสูดลมหายใจที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์จากแม่ไกอา พลังงานบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย ค่อยๆแทรกซึมไปทุกอนุธาตุอนุเซลล์ จุดใดที่มีพลังงานลบตกค้าง พลังงานบริสุทธิ์นี้จะไหลไปชำระล้างโดยที่เราไม่ต้องกำหนดบริเวณเลย พลังงานที่มีปัญญาญาณจะพุ่งเข้าไปทำการเคลียร์คลีนในจุดที่มีพลังงานตกค้างให้อัตโนมัติ ปล่อยให้พลังงานตรงนี้ทำงานสักครู่นะคะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อพระแม่ไกอา ขอน้อมพลังงานสีทอง พวยพุ่งขึ้นสู่จักระที่หนึ่งของทุกท่านที่ได้ร่วมทำสมาธิในครั้งนี้ แสงสีทองม้วนเป็นเกลียวขึ้นสู่จักระที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แสงสีทองทะลุขึ้นสู่จักรวาล บัดนี้ร่างกายของทุกท่านได้พร้อมเป็นท่อพลังงานในการปักเสาแสงแล้ว ขอให้ทุกท่านทำความรู้สึกที่จักระที่สี่นะคะ และก็ ดึงจิตกลับมาสถานที่ที่ท่านนั่งอยู่ปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมแสงขาวเพชรจากพระผู้สร้างเป็นลำแสงขนาดเท่าลำตัว ลงมาที่จักระที่เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปล่อยแสงทะลุลงสู่แม่ไกอา เราจะปักเสาแสงโดยใช้ร่างกายเราเป็นท่อพลังงานนะคะ เราได้ทำการคลีนท่อพลังงานทำร่างกายเราให้สะอาด เพื่อเป็นท่อพลังงานที่สะอาดแล้ว แสงขาวเพชรยังคงไหลต่อเนื่องนะคะ จากพระผู้สร้าง ไหลผ่านร่างกายเราลงสู่แม่ไกอา ตรงนี้นะคะอยู่กับลมหายใจให้สม่ำเสมอ และน้อมแสงให้ไหลต่อเนื่องลงสู่แม่ไกอา ข้าพเจ้าขอเชื่อมโยงพลังงานจากเสาแสงของทุกท่าน เป็นตาข่ายพลังงาน เชื่อมภายในผืนดินแม่ไกอา ขยายพลังงานสู่พื้นที่ได้รับภัยพิบัติในภาคใต้ และเชื่อมต่อกับเสาแสงที่บ้านของพี่มิน คุรุในกลุ่มจิตจักรวาล ลำแสงนะคะ จากพระผู้สร้างไหลผ่านร่างกายพุ่งลงไปในผืนดินเป็นตาข่ายนะคะแผ่ออกไปทุกพื้นที่นะคะขยายเป็นวงกว้างมุ่งเข้าสู่พื้นที่ภัยพิบัติ ขอให้แสงแห่งจักรวาลเยียวยาแม่ไกอา เยียวยาผู้คนในพื้นที่ภัยพิบัติ ไม่เพียงแต่พื้นที่ภัยพิบัติเส้นทางที่แสงพาดผ่านจะได้รับพลังงานการเยียวยาไปพร้อมกัน ขอให้ทุกท่านทำสมาธิเพื่อเป็นท่อพลังงานในการปักเสาแสงตรงนี้นะคะ ค่อยๆทำความรู้สึกที่จักระที่สี่นะคะ ข้าพเจ้าขอขอบคุณพระผู้สร้างแห่งจักรวาลขอคืน ลำแสงขาวเพชรคืนสู่จักรวาลขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการน้อม ปักเสาแสงนะคะณตอนนี้ หลายๆท่านได้ทำการปักเสาแสงณบริเวณที่ท่านอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากแจ้งก็คือว่าเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านรู้สึกไม่สบายใจนะคะหรือรู้สึกความถี่ตก นะคะให้ นึกถึงเสาแสงที่ปักไว้ และน้อมแสงขาวเพชรลงมาที่เสาแสงที่ปักไว้นะคะอาจจะสร้างเป็นโดมเพื่อทำให้มีการคุ้มครองของเกาะสนามพลังงานณบริเวณที่ท่านอยู่ นะคะสิ่งนี้จะช่วยได้ อยากให้ทุกท่านได้ลองทำดูนะคะ